คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านและ FC ทุกคนสู่ channel สายปั่นส่งเหี่ยกันด้วยนะครับ มา กับอยู่แอด กับโรม่าโจ๊กเกอร์นะฮะอีกหนึ่งคลิปเนาะกับทุน100นะฮะ ก็ เป็นคลิปเย็นนะฮะแล้วก็ประกาศผลผู้โชคดีด้วยเนาะก็รายชื่อตามนี้นะฮะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะยังไงก็ติดต่อแอดมาแล้วกันนะฮะ มาก็ก่อนจะรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ สำหรับ จริงๆ คลิปเมื่อตอนเช้าเนาะแอดดูรีบๆไปนิดนึงนะฮะก็ จริงๆแอดจะขับรถอะ มาก็เราเปิดกันเป็น คลิปนี้ เปิดที่6ก่อนแล้วกันนะฮะ เป็น6เทอร์โบ10รอบนะฮะ มา เอ้ย6 <coughs> auto เทอร์โบ10รอบฮะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับวันนี้ก็จะพา ไม่ใช่วันนี้สิคลิปนี้ อะไรวะเนี่ย ก็เดี๋ยวคลิปนี้แอดจะพาไล่ bet อีกทีแล้วกันนะฮะก็ เด่นๆเลยวันนี้จะลองพาบวก15ยาวฮะ นะก็มาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อุ้ยโล่สวยงามเต็มเครื่องไปจ้าแจกกันมาไหมจ้า แจกกันมาอีกหนึ่งดอกฮะสวยงามเต็มเครื่องซ้อนไปจ้า งามฮะดอกนี้เสียดายไม่เข้า free spin นะ อ่ะอีกหนึ่งไม้ฮะปึ๊บ องุ่นดาบสวยฮะแจกกันลูกองุ่น มาดิสวยงาม free spin ไหม ยังไม่ให้ free spin นะ โอเค อ่ะปิดโบฮะ 10% เลยแล้วกันนะฮะเป็น 13.5 นะฮะ อ่ะ แจกกันต่อแล้วก็มีโล่ไหม องุ่นไปลูกไปช่อง3มาฮะ อ่ะเดี๋ยวแอดไล่เรียงให้อีกทีนะฮะว่า step คลิปนี้เป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้เราไปกันต่อฮะ ปึ๊บปั๊บสวยงามฮะ โล่1 2ไม่มาซะอย่างนั้นเป็นดาบซะอย่างนั้น ไปต่อฮะ บึ๊บสวยงามเจอกันมาลูกมา ช่อง3สวยๆฮะ ซึบโอ้ย อ่ะไม่มาก็ไปต่อฮะ อ่ะ โอ้โห มา15ฮะ แอดจะยืน15ยาวก่อนนะฮะ มาดูว่าจะเป็นยังไง วันนี้ไม่มีสเต็ปไม่ฟัน2ไม้เนาะ จะเป็น15ลากยาวเลยแล้วกันสำหรับช่วงนี้ดาบมา ไม่มา โอเค ก็ไปต่อฮะ แอดจะไม่ค่อยชอบเปิดไม่ค่อยชอบเปิดโบนะ แอดมีความรู้สึกว่ามันมาไวไปไวแล้วมันก็จะหมดไวอะ <laughs> เจอกันมา1 2 1ไม่มา2มาแล้วนะ อ่ะ ไปกันต่อฮะ โอ้ยาวฮะอย่างนี้แจกันเต็มเครื่องไปจ้า1กระเบื้อง ซึบสวยงามฮะ อ่ะฮัลโหลมาลูกช่อง2มาไหมจ๊ะ มาไหมจ๊ะเอามาวาลายบนสวยงามฮะ องุ่นไปลูกมา free spin ไป ฟรีฟึบ สิงโต มาทำไม อ่ะ ไปต่อฮะ ปึ๊บสวยงามจ้ะ ฮัลโหลช่องแรกมา ยังไม่มาก็ไปต่อฮะ ปาบเต็มเครื่องไป1กระเบื้อง โอ้ยสวยฮะโลมาลูกมาช่อง2โล เจกันสวยฮะ โลช่อง2มาสิ มาสิดาบลงสวยโอ้ย อ่ะยังไม่ให้กินลายเต็ม เอาโบนัสมาฮะเสยโบนัสเป็น15ฮะ แก้วฮะอย่างนี้ มามันดูว่าจะได้ฟันไหมนะ กับโบนัสเบ็ด15นะจ๊ะ คลิปนี้แอดขอใช้เป็นสเต็ป กลางไหมเอากลางดีกว่านะ รอจังหวะสักนิดนึงฮะไปฮะดาบคู่ซึบโอ้โหหลบ ตายแล้ว ถ้ามาทรงนี้นี่ไม่ได้ฟันแน่ๆนะฮะอ่ะรอจังหวะกันอีกสักนิดนึงฮะ ไม่รีบนะอ่ะ เอากดผิด โอ้ยตาย ว่าจะกลางล้วนนะทีนี้ต้องเปลี่ยนสเต็ปแล้วฮะมาเป็นกลางซ้ายขวาแล้วกันนะ มาซึบโอ้โหโลเลยเป็นไง แก้ว จ้า ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ฟันนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปเรากลางฮะ ใจะเย็นนิดนึงนะฮะดึงรอสักนิดนึง มาเอาดาบฮะซึบโอ้โห3ดาบแล้ว เนี่ยไม่ให้ฟันแน่นอนนะฮะถ้าให้ฟัน3ดาบนี่ไปแล้วสบายแล้วนะฮะ เอ้ยเกินไปโลมาเอามา โล แก้วฮะ สุดท้ายฮะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ฟันนะโลแน่นอนเลย มา อ่ะโอ้โหนี่ไง เอ้ยตายโลจริงๆนะจ๊ะ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะไม่มาก็ไม่เป็นไร135 30เลยไหม มาไปต่อ15อีกสักนิดแล้วกันฮะโอ้โหดูดิโล่โคตรน่าลง โบนัส อ่ะแจกการไม่รู้มาช่อง3มาฮะ ฟึบโอ้ยไม่มา ไม่มาก็ ไปฮะ แจกการสวยดาบมาลูก ดาบก็ได้โล่ก็ดีฮะช่อง2มาวืบอ้าว นี่ถ้าข้างบนเป็นโล่เอ้ยถ้าข้างบนเป็นดาบด้วยจะสวยงามกว่านี้นะ แล้วก็ไม่ได้ต่อนะฮะ มาไปกันต่อฮะ บึ๊บบับโอเค จะดู นี่มันจะดูเหนื่อยๆยังไงไม่รู้เนาะอ่ะไปฮะ15 10มาไหม ยังนิ่งอยู่นะฮะ วันนี้ก็จะดึงเหนื่อยๆนิดนึง เพราะว่าแอดไม่ได้เปิดเทอร์โบนะฮะ ไปจ้า อย่างที่แอดบอกนะฮะคลิปนี้คือจะมายืน15ยาวนะ ไล่ bet ไล่ bet 6นะเป็น6 auto turbo 10รอบนะฮะแล้วจากนั้นก็เป็น10%ก็ไม่เชิงไล่ bet หรอกเนาะ จะบอกว่าไล่ bet ก็ไม่ใช่อ่ะ ลอง ไปตั้งใหม่6 auto turbo สัก10รอบแล้วกันนะมาดูเหนื่อยๆอ่ะนะ โล่เต็มเฉยองุ่นมาไหมองุ่นมาอีก free spin ไหม free spin เฉยเนี่ย เป็นซะแบบนี้โอ้โห เอ้ยพอขยับ bet ลงทีไรนี่อย่างนี้ตลอดนะฮะอ่ะไปดูกันว่า4ฟรีจะเป็นยังไงอุ้ย เกือบเต็มเอ้าเจียการสวย มีต่อไหม ไปฮะอีก2ไม้ บึ๊บ บึ๊บโอ้ย โล่ไม่มา อ่ะโอเคก็ถือว่านิดหน่อยนะฮะสำหรับ free spin นะ มา ดาบโล่สวยฮะ ดูมงดิ อ่ะไปฮะอีก7ไม้น่าจะยาวๆนะฮะโอ้โหโล่ โล่ จนแล้วจนรอดก็ไม่มา3ช่องก็ไม่มา อ่ะไปต่อฮะ ปึ๊บดาบซึบ มีต่อ โอ้โห เกินไป อะไรจะวิ่งฟรีขนาดนั้นฮะ โอ้โห อ่ะสุดท้ายฮะ มาปิดโบ 15ต่ออีกครับไป ไปฮะ โอ้โหนี่ไง โอ้ยประสาท มาขัดไว้อะ ไม่ให้กินเต็มนะฮะ ถ้าเต็มดอกนี้เอาเรื่องอยู่นะโล่นะ ไปฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่ไงไม่ให้กินเต็ม โอ้ <laughs> นิดๆหน่อยๆเนาะเอ้ยเกินไปนะโรม่านะ ไปฮะ ซึบซับอุ้ยไม่แจกัน อ่ะโอเคยังได้แจกันต่อฮะ ดาบไอโล่โล่มาไหม อ่ะโล่มาช่องแรกต้องมาฮะ โล่มาลูกมาช่องแรกมา ซึบอ่ะสวยงาม องุ่นมาลูกมา free spin ไป วึบ ยังไม่ให้ free spin นะ bet 15นะ มาแต่ bet 6นะ อ่ะไปกันต่อฮะ ไปยาวฮะนะ30บ้างมาเอาดิ ปะโถ ตอนแรกว่าจะ คือถ้า15มันยืนมันก็ได้เลยนะฮะแต่ว่า มันจะบอกไง มันก็จะอยู่แค่นั้นน่ะนะ30ไปเลยแล้วกัน ตอนแรกว่าจะยืน15ยาวโอ้ยมง มา สวยฮะ เอาหมุนมาลูก โอ้ยดาบอย่างสวย แก้วฮะ จะขอองุ่นนะแต่แบบ ต้องสลับที่กันนะแจ๋วเลยอะ free spin แน่นอนนะฮะมา ไปต่อฮะ30ยาวมาดิ เอาเจอกันต่อองุ่นมาไหม องุ่นช่อง3เอา องุ่นไม่มาดาบ โล่ก็ได้ลูกช่อง3มาฮะซึบโล่สวยงามเอาดิ free spin ไหม ฟรีโง่สักหนึ่งไม้ลูกซึบ พอ bet ขยับ bet สูงขึ้นมานี่ไม่ให้ free spin จริงๆนะอ่ะมาY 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 นี่ไง โอ้โหไม่ให้กินเต็มอ่ะ กักนิดๆหน่อยๆนะ ไปฮะเดี๋ยวต้องโดนมึงต้องโดนกูสักดอกหนึ่งอะนะ มา เราก็ไปกันแบบมีความหวังฮะ สวย จากการลูกช่อง3มาไหมครับมาสิครับ แล้วดูดิดูลายตัวแพงดิโอ้โห เกินไป โบนัส อ่ะไปต่อ อะไรกันครับเนี่ยวาย3ตัว ให้เท่านี้ ไปดิ เอาโบนัส มีต่อไหม ไม่ได้ต่อด้วย โอ้โหเอาสิเอาดิ มันฮะอย่างนี้ มันครับแบบนี้โอเค โรเต็มเครื่องไปสิจ้าเฮ้อแก้วฮะ เมฆกว่าจะมานะเอ้ยดอกหนักๆอย่างเงี้ย องุ่น โหจะได้องุ่นต่อนะ เฮ้ยมาฮะ ไปต่อฮะ ปึ๊บนี่เกือบเต็ม เจอกันดาบ วาย อยู่ผิดที่ไปจ้ะ ไปฮะ ซึบซึบซึบเอา ต่อฮะ บึ๊บบึ๊บบึ๊บดาบมาช่องแรก ซึบ ไปแล้วไปแล้วมา โอ้โหโลมาลูกช่อง3องุ่นช่องแรก แก้ว ไปฮะอุ๊ยโล ซ้ำจ้ะ มาโอ้โหดาบมา1 2มา ดาบลูก1 2ไม่มาวะ30ชักจะยังไงละ มาไปกันต่อก่อนฮะมงมา มานะ แต่แบบเป็นลายอื่นอะ ลองถอยกันมา15บ้างแล้วกันฮะ ใส่ auto turbo ไปสัก10รอบมาดูว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ อุ้ยสวยงาม เจอกันลูก แจกันโล่ลูกเต็มเครื่องไหม ไม่ยอมให้กินเต็ม แต่เข้า free spin ฮะเอาดิ กี่ฟรีอ้าว10ฟรี20ไหม20ไหม10ฟรี แจ๋วนะ อ่ะมาดูฮะว่า10 free spin นี้จะเป็นยังไงเนาะ ถ้าได้บวก ถ้าแตกก็อาจจะหนีได้เนาะสำหรับ โอ้โหแต่มึงวิ่งฟรีเกินอะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ดู อ่ะ ไปฮะ แอดปิด auto ไว้ก่อนนะเผื่อแตกนะฮะถ้าไม่แตกค่อยว่ากันต่ออ่ะมา ซึบโอเครู้เรื่อง ไปฮะอีก3ฟรีไม่น่าแตกแล้วล่ะอู้เต็มเครื่องเป็นหนึ่งกระเบื้องสวยงามฮะ มีต่อไหม อ่ะ ไปฮะอีก2ฟรี ปึ๊บ มีต่อไหม เบาไป นะ โอ้ย อ่ะจบ150มา ดัน15ต่อแล้วกันนะฮะ อ่ะ เอาโบออกนะ เธอauto ต่อนะฮะแต่เอาเทอร์โบออก ก็อยู่15ต่อนะ มาดูว่าจะเป็นยังไง หน้าคลิปนี้น่าจะยาวแล้วล่ะนะฮะ อุ้ย ดาบลูก1 2มาสิ มาสิมาดีอุ้ยสุดติง มาองุ่น big win นะ big win ก็มาเอาดิ อะ มา เอาให้จบฮะโอ้ยโล่สวยๆมาไหมช่อง3มาไหม มาด้วย แก้วสูตรติงอีกหนึ่งดอกรู้เรื่อง ดาบมาต่อด้วย free spin ไหมดาบช่อง2มาลูกมาฟรีอีกสักหนึ่งเลย โล่ big win แก้ว โอ้ย มาดิอุ้ยเกือบเต็มอีกแล้วเอาสิเฮ้ยเอาว่ะ15เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย อ่ะอีก2ไม้ฮะ บึ๊บบึ๊บโอ้ว้าวหนึ่ง ซึบซึบซึบโอเค เจอกันไหมลูกมาช่องแรกมาฮะ โอ้ยพอนะ ก็ โอ้โหขาดอีก กระจึงหนึ่งไม่เอาแล้วแหละนะฮะก็ยังไงฝาก ปิดคลิปไว้แค่นี้เลยแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ทุน100ก็กำไร600แก้วๆแล้วแหละนะฮะแตกยับแล้วนะมาก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดไปก่อนแล้วฮะ See you bye.